สวัสดีค่ะ พี่นี่พี่พี่นี่เมียฝรั่ง nsp channel มาค่ะ มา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 อาบน้ำให้น้องหมามาค่ะมา มา น้องหมาสิอาบน้ำหรือคนสิอาบนี่นี่ฮะ หรือพี่นี่สิตกน้ำนี่ฮะ น้องค่ะน้องมาอาบน้ำให้น้องหมาค่ะ น้องหมาหลายมือแล้วไม่ได้อาบน้ำ อืม มาค่ะมา น้องหมาไม่ได้อาบน้ำหลายมือแล้วค่ะ น้องหมา น้องหมาชื่ออะไรน้องหมา อย่าไปกินน้ำแชมพูสิลูก น้อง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 ลูน่ายังไม่อาบน้ำเลย อาบน้ำซะก่อน หลายวันแล้วไม่ได้อาบนะลูก เดี๋ยวอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง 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 <laughs> เดี๋ยวอย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะลูกนะ อย่าพึ่งค่ะ อย่าพึ่งลูก อย่าพึ่งมาม่าอาบน้ำให้ดีๆนี่ เย็นๆนี่ลูก ไม่ชอบเย็นๆเหรอ หลายวันแล้วไม่ได้อาบหนูนะสกปรกหมดแล้ว ล้างก้นให้สะอาดสะอาดนี่เบิ้ง เมื่อวานไปซื้ออัน เมื่อวานไปซื้ออันอาหารเม็ดให้สอบละหนึ่ง เกือบหนึ่งพันค่ะพี่น้องเหลือสามบาท <laughs> เหลือสามบาทเป็นหนึ่งพันบาทเด้อพี่น้องอาหารหมากับแพงอยู่ได้จ้ะ แต่ว่าก็ได้กินโดนอยู่ สอบนึงก็ได้กินอันโดนอยู่เพราะว่ากินกับอาหารเปียกน้ำเขาเนาะกินกับข้าวพร้อม แล้วไว้เวลาเฮายากอีหลีเฮาก็ให้เขากินอาหารเม็ด มันจังบ่เซ็ง ซื้อมาเดือนสองเดือนถุงนึงค่ะ สองเดือนถุงนึงแต่ว่าก็บ่ได้กินซุมื้อค่ะพี่น้องกินแต่ยามเวลาเฮายาก ยามเวลาเฮาบ่ยากเฮากัน เฮากัน เลี้ยงเขาด้วยด้วยอาหารธรรมดาค่ะพี่น้อง ก็สิหุงข้าวแหน่ใส่ ใส่อัน หมู่บ้านนี่ก็ไปซื้ออัน ซื้อโครงไก่ต้มน้ำปลาแต่ว่าเขาบดแล้วจ้ะพี่น้องเขาบดแล้ว เขาบดแล้วแล้วบัดที่นี่ เพิ่นก็สิได้กินแบบบ่ต้องหยำแม่จ้าบ่ต้องแบบว่ากระดูกมันเป็นนั่นเป็นนี่เป็น เป็นลำไส้เป็นหยังบ่ได้บ่เป็นหยังค่ะซื้อโครงกระดูกมาแต่ว่าบดให้เขาอย่างดีสั่งให้เขาบดให้จ้ะ ว่านซื้อมาสี่ เอ่อเจ็ดสิบกว่าบาทค่ะ ได้กินอยู่ดอกอันอาทิตย์นึง บ่ถึงดอก เพราะว่าหมามีสามตัวค่ะ อุ้ยกำลังอ้วน ตัวใดก็กำลังอ้วนค่ะพี่น้องค่ะ ตัวนี้ก็กำลังอ้วน ตัวนี้กินข้าวบ่แซ่บปานใดนี่ ตัวนี้บ่ใครกินข้าวแต่ว่าก็ทรงอ้วนแล้ว พาพี่นี่เลี้ยงด้วย ด้วยรักและผูกพันแม่จ้ะพี่น้องค่ะ บ่แม่นเลี้ยงงานเลี้ยงเขาแต่กาย ใจก็เลี้ยงน้ำเด้อจ้า แม่แม่เปียกเบิดแล้ว อ่ะมาม่าเปียกหมดแล้วอ่ะ มาม่าเปียกหมดแล้ว เนี่ยก็สิอาบน้ำแล้วนี่ <laughs> อุ้ยน้ำเปิดพอดี เปิดพอแห้งหลายก็ดีคือกัน อุ้ยสะอาดแล้วหนูสะอาดแล้วปากยังไม่อะล้างเลยนี่ นั่นตัวนี้แล้วแล้วจ้า พี่กุลแล้วแล้วแต่ว่าหากันตรงนี้คือบ่สะอาดเดี๋ยวแม่ล้างให้ใหม่ได้นี่ เป็นหยังคือบ่สะอาดเรียบร้อยนี่ หืเดี๋ยวอันพี่กุล ก็สิอาบให้พี่กุลนำ เป็นยังไงมองตาทำไมคะ มองตาทำไมลูกคะไม่ต้องกลัวมาม่าอยู่นี่ไม่ต้องแม่มาม่าไม่ฆ่าให้ตายหรอกอาบน้ำเฉยๆลูก แล้วก็จะซักปอกข้อเขานำ เพราะว่าอยู่ในบ้านเขาเป็นดินเนาะค่ะเนาะ ในบ้านเขาเป็นดิน ผ้าเช็ดตัวของหนูอยู่นี่เองนะลูกเนาะ บ่เช็ดหลายปานใดดอกจ้ะบ่คือหมาขน หมานี่ขนสั้น หมานี่ขนขนประมาณอันสามเส้น เช็ด เช็ดนิดๆหน่อยๆเขาก็ปล่อยเขาไปได้แล้วค่ะ พี่กุล พี่กุล พี่กุลมาแล้วลูกมา พี่กุลอยู่ไส เดี๋ยวแม่เสียขนมสู้กินนี่ พี่กุลมานี่ พี่กุล พี่กุลมาแล้วไปตัวนี้เอาตัวนี้มาพี่กุล เอาพี่กุลมา นี่คือชื่อพี่กุลค่ะ น้องพี่กุลมาอาบแล้วค่ะเรียกมาอยู่ โอ้ยอย่าไปเลยลูก อย่าเพิ่ง ตัวเจ้าของสกปรกสิ อย่าเฝ้า มื้อนี้อาบได้ทั้งสองตัวเลยจะเอิ่นมาเซ้ยตุยเลย ขนเขาว่า ขนเขาว่าไข่ขาว ที่นี่ก็ต้องอาบให้ขนเขาขาวๆแล้วเขาจะได้น่ารัก อู้อ้วนอ้วนอ้วน พ่อใจร้าย มักจังสี่ละมา มาหน่อย เล่นดินจะว่าขนเป็นสีทอง ล้างก้นให้ลีลี วันนี้เป็นวันอาบน้ำให้น้องหมาพี่น้องค่ะ เขามักน้ำเขาบ่เล่นดิ้นปันไดดอก บ่มีเห็บจ้ะพี่น้องค่ะบ่มีเห็บเพราะพี่นี่ ใช้ยา พิเศษไม่ให้เห็บก็มาหา ล้างก้นดีๆก้นจะได้ไม่เหม็นนะลูกน้องทำไมทำไมขนของหนูไม่ขาวล่ะคะ ทำไมขนของหนูเป็นสีน้ำตาลล่ะลูก มาเด้อจ้ามาอาบน้ำให้ให้น้องหมาซอยพี่นี่เด้อค่ะ จะได้ไปเอาผ้าขึ้นมาซักอยู่ใกล้สิฮอดหน้าหนาวแล้ว โอ้ตายลูกกู ลูกกู โอ้โอ้โอ้ยลูกข่อย เปิดน้ำค่อยๆมันจังสิบ่ตกใจหมา ขั้นแม่น ขั้นแม่นบ่ย่านประทัดแน่นี่พี่กุลนี้เด้อนะเด้พี่กุลเอิ้นกฐิน กฐินเขาย่านเขาย่านอัน เขาย่านอันประทัดเขาก็เลยมาหอมหุ่มอยู่นี่ ล้างไอ้แชมพูให้เขาออกเยอะๆค่ะพี่น้องกฐินนี้ไปไก่นี่ต่ำกล้องแม่ กฐินนี้ เวียอีสิกฐินเวีย โอ้ยดอ เสียหายหลายแสนนี่นั่น เดี๋ยวแม่ นาโซปกเลยนี่อีหล่า บ่ต้องกระดุกกระดิกเลยคันบ่กระดุกกระดิกก็บ่เก็บได้ลูกก็บ่นี่ เสร็จแล้วค่ะลูก ไม่ต้องอะไรมากมายพ่อหมาหมาไม่ใช่หมาขน ใจเย็นๆ เย็นๆเย็นๆลูกเย็นๆ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วไปแล้วเช็ดตัวลูกไป ไปเช็ดตัวนะลูกเนาะ นี่เช็ดตรงแห้งๆนี่นะลูกเนาะ อุ้ยสะบัดไปเลย บ่เช็ดโดนดอกลูกเช็ดค่อยๆเช็ดอันพ่อให้มันหมาดๆกับพ่อละ เพราะว่าแม่ก็บ่ไหวคือกัน เดี๋ยวป้าป้าก็โทรมากฐินนี้ โอ้ยหนอ กฐิน มาวุ่นวายตะนานใส่กฐิน ไป ไปก่อนกฐิน บ่ยอมไปใส่เลยได้หมาก็เลย โอ้ย อีหลีอีหลอกระดอกกระเดียเด้เดดีหมาก็เลยเนาะค่ะเนาะ ที่นี่เหลือเมื่อยน้ำหมา โอ้ย นั่นนั่นโบ้ยคือคักแต่นอหมานี่นอลูกเลย กฐิน พี่นี่ก็ฮ้อน ยันตากระเปียกเบิดโอ้ย กฐินเลยกฐินเลย กฐินเพิ่นย่านประทัดพี่น้องค่ะเพิ่น แล่นอยู่แถวนี้ล่ะ เพิ่นย่างอยู่แถวนี้ล่ะจ้ะ นี่ค่ะกางเกงตัวหนึ่ง ได้ได้เย็บเข่าข้างละสองเส้น ได้เย็บเข้าข้างละสองเซนค่ะ พี่นี่กัน มีหยังกินบ่นอ หิวแล้วเด้นี่ อยากกินผลไม้ไหมจ๊ะพี่น้องคะ อยากกินผลไม้ ค่ะพี่นี่เมียฝรั่ง nsp Channel ก็สิได้จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ คลิปอาบน้ำให้น้องหมาเนาะค่ะนะ สองตัวกระถินไม่ต้องอาบหรอกเขาบ่อนสกปรกเขาบ่ได้ได้ขังไว้บ้านหมาเนาะค่ะเนาะ จ้าพี่นี่เมียฝรั่ง nsp Channel ก็จะได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ สีขาวภาษาฝรั่งเศสว่า สีขาวภาษาฝรั่งเศสว่า blanc blanc blanche blanche ค่ะพี่น้องค่ะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ พี่นี่เมียฝรั่ง nsp Channel ก็จะได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งกลิ้งให้พี่นี่เนี่ยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย